คือเบิดคือแล้วว่า
เบิดคือเบิดเลย
มา
พ่อชิตะเอาอะไรมาจ๊ะป๊าดนี่นะคะเสียใหญ่ใจสปอร์ตบ่มีน้ำเนาะพี่น้องแต่ว่า
เบิดคือแล้วว่า ไปอ้ายไป งานน้ำกด
พ่อชิตะเอาน้ำมาให้
แกมึงคือบอกน้ำไปเขา
เออนั่นน่ะนั่งขึ้น
เออมันละไล่เพิ่นละล่ะ
อุ้ย
นี่ไงน้ำใต้ตั้งเยอะ
เพราะว่าแม่นเราสิซื้อ
บ่น้ำ
ก็เซเว่นแต่ว่าไปโลตัสไง
ไปตรงไหนพ่อ
โลตัสคนละฝั่งเลย
ไปแต่ละข้างรถผมอะไรนั่น
พ่อชิตะใจดี
นั่นดิ นี่รถบอสออกมานี่
โอ้ก็จะยับไปใจบ่ว่ายังไง
ต้องไปเอาลง
เอาข้างหน้าไปยัง
บอสจะกลับแล้ว
น่าไปกินข้าวบ่
ของบ่รู้จักบาท
สงสัยบอสจะกลับแล้ว
แต่ว่าบ่ของ
ไปไหนไปไหน
พูนบอดมาอยู่
บ่ต้องลงผักหอมนั่น
มีรถเก๋งดันไม่ได้
ตอนนี้เราเล่นอยู่ที่ มืออื่นนะคะเพิ่นสิเล่นอยู่ที่เมกาเมกาเชฟร้อยเอ็ด จะเป็นเดินปูนนะคะ ทีนี้น้องไม่มีน้ำพ่อชิตะก็เลยบริจาคน้ำดื่ม ให้กับน้องๆแดนเซอร์
โอ้ยมันมันให้ซีมซีมมันซักซีมเลยเหรอด้วยล่ะมันสิเป็นกินตันสามขวดมันสิเป็นของเจ้า
ได้ล่ะ เด็กเด็กมาเอาซอยก่อนโอ๊ตเอ้ย มาโจมมีซอยพรจังหวัดนะลูก
พี่จะซื้อน้ำมา
บิวตี้อยู่นี่เด้อ
ขอบคุณนะครับ
พี่เขาจิตใจขาวอย่างน้ำ
ป๊าดด่าง
เอานี่แหม่เอาตั้งไว้นี่ไว้ทันแล้วก็เอิ้นเขามาเอาเออ
เออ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  แบกไว้เลย แบกไว้เลย
อ๋อมันได้แวะเดินรถไฟเตรียมอยู่
เออ
แบกไว้เลยระหว่างสี
เออ
โอ้ยหูเนาะยี่ยายไล่
นี่ละ คือคนบอกแกงหูบุญ
มันบ่แมนมันคือมันเอามาคักมาแน่แหมจนว่า
เออ เอิ้นเขายังว่า
จนว่าหูอื้นแหม
นั่นน่ะเนี่ย
หูอื้นย้อนนั่น
นี่ละ แบบได้หน่อย
สวัสดีลูก
แบบได้หน่อยเลย
แบบนี้เลย สวัสดีค่ะ น้องโยก
เอาโอ้โหอีกสักตก
พ่อชิตะให้ทีมงาน
พ่อชิตะ
เอา
ไหนบ้าง
แจกน้ำนะ
กระป๋องลงไว้ลูกเวลาหมูเธอ
ทุก
ครับ
ซ้อมหมูเธอจังสิได้มีกิน
แผนก ทุกแผนกพ่อชิตะบอกว่าทุกแผนกเอาได้
มีน้ำได้กันเลยย่างไป เห็นบ่นี่
บ่อยค่อน
ปลาไปซื้อใส่แล้วเนี่ย
การไปซื้อมาใส่
ใจดีนะครับ
ร้านค้าพุ่นเหรอ
แม่หนุ่ยน้ำแข็งค่ะ
คนเอาลูกคน
ป๊าดขน
ผู้ใหญ่ใจดีนะ
ลงไปคนลงไ
สองขนสามนี่
ครับ
ป
ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ขอบคุณนะคะน้ำ
ครับ ขอให้เฮงๆรวยๆครับ
น้ำหนักลดเท่าไหร่แล้วคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาไหมหนึ่งสองเจ้าจอยน้ำหนักลดจักกิโล
บ่รู้ว่าบ่ทันได้สั่ง
เจ้าจอยลงบักคักเลยเด้พุ่งเจ้าหายไปเลยแม่นี่น่ะ
ขึ้นแล้วเริ่มเริ่มกินข้าวได้
พ่อชิตาไม่สบายนะคะ อ่า เป็นมิลลิออยล์ติดเชื้อมิลลิออยล์แต่ตอนนี้หายดีแล้วให้ยาฆ่าเชื้อครบแล้ว
มีแฮง มีแฮงแล้ว กินข้าวได้หลายแล้ว
ตอนตอนที่มันเป็นเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ย
ไข้
ไข่น้าวไข่น้าวเนี่ยบ่
ไข้ธรรมดาก่อน
ไข้ธรรมดาแล้วก็ พอถึงเวลาจะไข้ไข้ตลอด
แล้วก็
ไข้สูง
บอก
ไข้ถึงเวลาเป็นไข้ กินยาพาราก็เซา แล้วก็เหงื่อออก
อืม
เออ
อืม แต่ว่าบ่บ่หนาวอยู่แต่บ่ถึงกับสั่น
อืม
เพราะว่าก็จำได้เพราะนอนนั้นน่ะ ผมเปิดยี่สิบเจ็ดปกติยี่สิบเจ็ดนี่สิบ่หนาวแม่นบ่
ฮะแม่นสิอุ่นๆร้อนๆเนาะ
เออหนาว ครับ แล้วก็นั่นล่ะ ที่ได้เข้าโรงพยาบาลก็คือเหี่ยวขัดเด้เขาเอิ้นอืม
แมน ติดเชื้อระบบทางเดินปัสสาวะด้วย
เกี่ยวกันหยังอันนี้
แล้วกินน้ำกั้นปัสสาวะ บนอาจจะขับรถไปแล้วกั้นปัสสาวะ
อ๋อกินกิน
เมื่อนั้น
แล้วก็กินน้ำ
น้ำแบบ
เมื่อนั้นฝนตกเด้
น้อย
ขับรถมาจากอำเภอ
โชค
อัมพวา
สวัสดีครับ โอ้ยน้องโชค สุดหล่อ
นี่ก็หายปกติแล้วเนาะ
เห็นบ่ เพราะว่าอันนี้เนาะคันเราอยู่จั่งซี้ซ่อมมันบ่มีน้ำก็ต้องเอามาให้เขา
แม่นล่ะเนาะ
พอได้กินอยู่
ถ้าไปซื้อก็ร้านค้าอยู่ไหนไม่รู้
มันไกล มันไกล
ถามตรงๆ
เดินไป
ถามตรงๆ ตอบตรงๆ
ครับ
96ถูกจักบาท
บ่ถึกนี่เบิ่ง
เราเห็นเราโพสต์ลอตเตอรี่896ข้อยก็สิคิดว่าเจ้าว่าเก้าหารบอกมันสิออก96
เออ แม่นเพราะเพราะว่าอะไร
เออ
เพราะ
เก้าห้ามันมัน
มัน
มัน
เป็นเลข
คนเยอะ
เตะ
ดัง
ใช่เก้าห้านี่มันอั้นตลอดเลขสามตัว
แหม
ใช่
บัดนี้เจ้าใต้ดินก็บ่ได้ซื้อแล้วบ่
บ่บ่เล่นใต้ดิน
แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าถ้าถ้าของอุงอิงเนี่ยมันจะเลขออกเลขที่ไม่ใช่ตรงเป๊ะป๊
พุ่นน่ะ96
เก้าห้า
าด
96
ได้อยู่
เจ้าเชื่อบ่พ่ออชิตะ
ลอตเตอรี่ ศูนย์เก้าหกแปดเก้าหก
อือ เจ้าเชื่อบ่ว่าเลข ทะเบียนขาวลูกสาวสิออกลาวมื้ออื่น
แม่น
อามันสิไปลาว
แต่ข้อยคือไปบ่เป็นเนาะ
ตัดไงเราก็ตัดเอาไง
ข้อยไปบ่เป็นเนาะ
ข้อยเซาซื้อแล้วข้อยข้อยบ่ซื้อละเลขซุมื้อนี้
ค่ะ
ข้อยลอตเตอรี่ข้อยซื้อหกใบงวดนี้ แต่ก่อนว้าย
พ่อบอกว่างวดนี้พ่อซื้อแค่ห้าเจ็ดแล้วก็ศูนย์เก้า
ใช่สองตัว แค่นั้นเองร้อยคูณร้อยร้อยคูณร้อยจบ
ข้อหมุน
นะ
นี่ที่ที่ปรึกษาข้อย
พอได้ลุ้น บ่
ปรึกษาตั้งแต่ไปโรงบาล
ที่ปรึกษาเรื่องโลก
<laughs> บ่กะว่าสิไปคราวเดียวมันไม่ใช่เลย
โอ้ค่าใดค่าใดน้ำพุ่นเอ้ย
แต่ดีแล้ว ดีแล้วที่รู้โรคไวแล้วก็รักษาทัน
เออบ่พอบ่พอไปตัดไปซื้อมาเองอยู่เด้อ
ถ้ามิฉะนั้นมันจะแทรก
ขอบคุณผู้ใหญ่
แก้ว
ค่ะ
ใจดีนะคร ขอบคุณพ่อ
ขอให้พ่อชิตะเฮงเฮงปังปังรวยรวย
ซ้อมเหนื่อยๆจะได้กินน้ำ
ขอบคุณพ่ออาชิตา
ขอบคุณ ขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยรวยนะคะ
เออ
กิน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 
เอาไปแบ่งกันไปลูกไป
ไปผู้ใดมามาเอาว่าท่านก็เอิ้นกัน
สุดท้ายแฟนหล่อ
เอิ้นกันมาเอาอันกินน้ำกันแล้วล่ะ
พอยนนอนไสนี่
ทั้งรถ
นอนทางหนาเลยเลย
แม่น
นอนจังไดอะ
กลางมุ้งเลย
นอนยากเลยบ่
อุ้ย
มันนอนได้สองคน
มันก็สุดสองคนเนี่ยเอ้ยพอดีเลยครับ
แตกปะ
มันบ่หลังหมดที่เลย
บ่
ไอ้เนี่ยฉันผู้น้อย
ย่านตื่นเช้ากับโกโดเลยแม่นบ่
พอแล้วก็ซ่อนสองแหม
เดี๋ยว
เอ้ยพี่น้อง
เอ้ยค่ะ จะข้ามมึงตื่นเช้าบ่
ทำละเนาะ
ตายบ่
บ่
ยังท่านได้แล้วอยู่
คันทำบายเบิ่งสิเล่ากันสิ
พี่โช
ไปก็เฮ็ดหยังบ่ได้คือัเก่าล่ะหยุดยก
คสวัสดีคร บ สุดหล่อ
เออ
นะ
เดี๋ยวก่อนเออพักอย่าสิวะ
โอ้ยกันที่ว่าเอาเว้าเด้สู
เอาก็ต้องฮัดฮัดเบาไปตัวเพราะเป็นน่ะ
แนวมันมวน
ในมันม่วนได้ยาสิ
นี่แนวมวน
ที่นี่
ใช
ม่วนที่นี่เด้
่
บ่มันซ้ำนี่ได้มันยังไง
นั่น
บ่
อ๋อ ความกว้าง
โอ้บัดนี้เว้าเรื่องหมอเด้บ่แม่นอันนั้น
ใช่ โอ้บ่บ่กลัวมันหรอกซ้ำ
ไปเด้อมาไปเด้อมา
ซ้ำนี่แหละคุณหมอซ้ำนี่แหละ
ค่ะ
ไปเด้อมาอีไอ้
ม่วน
ครับ
กว้างสักนี้
เจ้าบ่อยู่
เดี๋ยวปัจจุบันหีขึ้นลานมันเดี๋ยว
บ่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 
ลานมัน
ซ้ำนี่ล่ะบ่บ่หลังซ้ำนี่ล่ะ
เออเออเออก็ซับ
ครับ มีจริงๆแล้วก็มันเครื่องหนึงทางนี้ข่อยก็ลงลงไปใส่บ่อ
พ่อภาพเบาะลงบ่
มันมีบ่อกลางที่มันพับได้เดี๋ยวรถหกล้อมันจะมีหม่องนั่งอยู่สองหม่องกัน
แม่น
อ่า
เด้
ถ้าถ้าเป็นรถดำนี่ของพ่อหนูก็จะเป็นแคบข้างหลังที่นอนได้สวัสดีค่ะแม่
แม่น
แม่จิน
มันก็จะเป็นแคปหลังนั่นแหละที่เรา
ถูกหวย
ค่ะ
นอนแล้วก็มันจะมีมันจะมีบ่อฉุกเฉินก็คือคันมีคนไปน้ำก็จะยก
ไหมวันเนี้ย
อ๋อยกตรงกลาง
คันบ่มีคนไปน้ำมันก็พับลง มันมันก็ในช่วงนั้นแหละ
ก็นอนได้
แล้วพวกที่เป็นรถ
เฮ้ย
รถรถดำประจำเลยเขาก็คือเขาสิยกบ่อนั้นออกกันวะ
ถ้า ทาง ทางหน้าเราไปถ่ายบ่ได้เนาะเพราะว่าเขาสอบ
แม่น
เราก็พักผ่อนเนาะมัน
ครับก่อนเขาก็ไทยนี่แหละยามลูกจำเต้า
มื้ออื่นเช้าไปหาอั่นซื้อหมูปิ้งอะไรมากินนะมื้ออื่นเช้า
เอาเขาก็จะบ่ขี่มันอยู่นี่เดือ
สิบ่มี
เออเขาเจ้าขี่มาแล้วเนาะ
อ่าคนชุมชนอยู่นี่เนาะ
หมูปิ้งปาท่องโก๋ไปบ่ตลาดเรามื้ออื่นเช้าไปบ่ตื่นแต่เช้าเด้อ
ตลาดร้อยเอ็ดอยู่ไหน
พาไป
เขาก็มาถ่ายไล่เพิ่นตีหาพี่น้องสนับสนุน
ล่ะตลาด
ไรหยัง
พี่น้องเขาดีคือหยังนี่เด้
ไรหยัง
ว้าส่วนไรก็หาม่วงพุ่นแหล้ว
จะไปถาสนับสนุนซื้อซะแตกเองก็ได้ดอก
เออ เออ
ไปไปต่อไปกัน
เด้น้ำรถบัส
ขอบคุณทุกกำลังใจ
รถเบนซ์ผู้ใดมีอะไร
ฮะ
รถเบนซ์พอยาวค่ะ
คุณผู้ใหญ่ใจดี
โมพญามาติ
ช่วงเศร้ากับแรง
ใช่ค่ะ
ผู้ใดฟ้องยากหยัง
บอรถเบนซ์ไผรถเบนซ์พอยาว
คนหาแนวนี้มาฝากกัน
โอ้ย
เราเห็นหน้าเราเรา
ซ้อมไปไปหาซ้อ
เราหูจักเลยมันวะ
เราเออเรายางมา
อะ
ไอ้
เลยหนึ่งม้วน
ไอ้ใส่ใส่เห็ด เห็ดเห็ดละโงกอยู่ใส่ เห็ดละโงกเล่าอยู่ใส่
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สมีสกอนนะคะ
ได้จังผาดกันว่าได้จังผาดบุรีรัมย์.